สวัสดีค่ะหนูดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะดีมาอัปเดตอิฐแดงก่อสร้าง size ใหญ่ซึ่งเป็นแบบรูกันค่ะ แบ่งเป็น 2 รุ่นนะคะ เป็นรุ่นเผาแกลบแล้วก็รุ่นเผาฟืนค่ะ มาเริ่มกันที่รุ่นนี้กันเลยนะคะ รุ่นเผาแกลบตัวนี้นะคะเป็นอิฐ3รูค่ะ มีขนาดรูที่ใหญ่และโปร่งนะคะ ตัวนี้จะใช้อยู่ที่ 40-45 ก้อนต่อตารางเมตรค่ะ ตัวถัดมานะคะ มีขนาดรูที่เล็กลงเป็นอิฐ6รูและได้ความหนาถึง7เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ได้ขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นซึ่งจะใช้ที่ 35 ก้อนต่อตารางเมตรนะคะ ตัวรุ่นถัดมาค่ะเป็นรุ่นไซส์ใหญ่สุดของทางร้านเราค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นอิฐ8รูนะคะ มีความยาว 25 เซนได้กำแพงหนาที่ 7 เซนตัวใหญ่ขึ้นจะใช้อยู่ที่ 30 ก้อนต่อตารางเมตรเท่านั้น ดังนั้นจะช่วยให้ช่างประหยัดทั้งปูนและทั้งเวลาในการก่อสร้างด้วยนะคะ ตัวถัดมาเป็นรุ่นของเผาฟืนค่ะ ซึ่งตัวเผาฟืนนะคะ จะมีความแกร่งที่แกร่งกว่าค่ะ เพราะว่าใช้ความร้อนที่สูงกว่านะคะ ตัวนี้เป็น8รู23 เซนค่ะ ความยาว 23 เซนติเมตรนะคะ ได้ความหนาของกำแพงที่6เซนติเมตรค่ะ และตัว special ของทางเราค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นอิฐเซียน 8 รูค่ะ หรือตัวอิฐมก 153-2565 ซึ่งตัวนี้ได้ชั้นคุณภาพที่ระดับขอค่ะ และใช้อยู่ที่ 30 ก้อนต่อตารางเมตรเท่านั้นสำหรับอิฐ 8 รูนะคะ และสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอิฐแดงก่อสร้างตัวใหญ่นะคะ ก็สามารถเลือก 5 แบบนี้ไปปรับใช้ให้ตรงกับการใช้งานของแต่ละผนัง และก็ตรงตามงบประมาณที่คุณลูกค้ากำหนดได้เลยค่ะ และสามารถติดต่อสั่งซื้อกับทางโรงอิฐเราได้ที่เบอร์นี้นะคะ โรงอิฐทรัพย์บุญส่งค่ะ